สวัสดีครับเด็กๆนะครับวันนี้อยู่กับครูปาล์มนะครับในรายวิชาของสุขศึกษาและพละศึกษานะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ จะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบนะครับเรื่องของยาสามัญประจำบ้านนั่นเองนะครับ สำหรับตัวชี้วัดนะครับที่เราจะเรียนกันก็คือบอกชื่อยาสามัญประจำบ้าน และใช้ยาตามคำแนะนำนะครับมาดูกันนะครับ มาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งนะครับความหมายของยาและ ยาสามัญประจำบ้านกันก่อนนะครับอันดับแรกนะครับเราก็มาทำความรู้จักกับยาครับ สำหรับยาก็คือสิ่งที่ใช้บำบัดรักษาหรือช่วยให้อาการเจ็บป่วยบาดเจ็บของโรคต่างๆเนี่ยนะครับหายไปนั่นเองนะครับ ส่วนยาสามัญประจำบ้านครับ ยาสามัญประจำบ้านก็คือ ยาที่ควรมีไว้ในบ้าน เพื่อใช้รักษาอาการเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปพบแพทย์นะครับ อันนี้ก็คือเด็กๆสามารถหา ไว้รับประทานเองได้นะครับเป็นยาที่ทุกบ้านควรจะมีไว้นะครับเป็นพื้นฐานนั่นเองนะครับ แต่เด็กๆก็ควรจะรับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับเนื่องจากเด็กๆบางคนนะครับการอ่านต่างๆความเข้าใจต่างๆอาจจะน้อยกว่าผู้ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ควรจะ ปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนทานยาทุกครั้งนะครับ ข้อที่สองนะครับเราทำมาทำความรู้จักกับฉลากยาสามัญประจำบ้านนั่นเองนะครับ สำหรับ ฉลากยาสามัญประจำบ้านนะครับจะมีข้อมูลอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่านะครับอันดับแรกเลยเราต้องรู้จักชื่อของยากันก่อนนะครับว่ามันชื่ออะไรใช้ ทำอะไรบ้างนะครับมีสรรพคุณอะไรนะครับ มีวิธีใช้ใช้อย่างไรนะครับเช่นนะครับรับประทาน ไม่เกินวันละสี่ครั้งครั้งละหนึ่งเม็ดหรือหนึ่งแคปซูลอ่านี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ คำเตือนหรือข้อระมัดระวังในการใช้ยาครับ วันเดือนปีผลิตหรือหมดอายุ นะครับ ข้อที่หกครับข้อความยาสามัญประจำบ้านนะครับ และข้อที่เจ็ดครับชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิตอ่าอันนี้ก็คือข้อมูลพื้นฐานที่ ควรจะมีอยู่นะครับที่เด็กต้องรู้นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่สามครับ ยาสามัญประจำบ้าน แผนปัจจุบันอ่านะครับสำหรับยาสามัญประจำบ้านนะครับแบ่งตามลักษณะการใช้นะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับเริ่มมาที่ข้อที่หนึ่งครับ เป็นการใช้ภายนอกหรือว่ายาใช้ภายนอกนั่นเองนะครับ สำหรับยาใช้ภายนอกก็คือ ยาที่ใช้สำหรับใน ภายนอกร่างกาย เช่นนะครับ ผิวหนัง หูตาจมูกนะครับ โดยที่เขาจะเขียนว่าห้ามนำไปรับประทาน ที่ฉลากที่ฉลากยานะครับ ก็จะมีระบุไว้นะครับ เป็น ตัวหนังสือสีแดงชัดเจนนะครับ เด็กๆลองสังเกตดูนะครับ จะเขียนว่ายาใช้ภายนอกห้ามรับประทาน อยู่ที่ฉลากยานะครับ อ่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ ยาหม่องครับอ่ายาหม่องชนิดขี้ผึ้งนะครับ ก็จะมีระบุไว้นะครับ ก็เป็นยาใช้ภายนอกนะครับ มีสรรพคุณก็คือ ใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ สัตว์หรือแมลงมีพิษกัดต่อยนะครับ มีอาการวิงเวียนศีรษะ หน้ามืดตาลายต่างๆนะครับ เราก็ใช้ยาหม่องนะครับ ต่อไปนะครับ ก็คือ เป็นแอล เป็นแอลกอฮอล์ล้างแผลนั่นเองนะครับ หรือว่า เอทิลแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับ เอทิลแอลกอฮอล์นะครับ สำหรับ สรรพคุณก็คือใช้สำหรับฆ่าเชื้อโรคนะครับ โดยการเช็ดทำความสะอาดรอบบาดแผลนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็คือน้ำเกลือล้างแผลนะครับ สำหรับน้ำเกลือล้างแผลนะครับ มีสรรพคุณก็คือ ใช้สำหรับทำความสะอาดบาดแผล โดยเช็ดหรือล้างบริเวณบาดแผลนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ ยาใช้ภายนอกอีกตัวหนึ่งก็คือ ยาใส่แผลสดนะครับ หรือ โพวิโดนไอโอดีนนะครับ นะครับสรรพคุณก็คือใช้สำหรับใส่ในแผลสดนั่นเองนะครับ ต่อไปมาทำความรู้จักกับ คาลาไมน์นะครับ ก็คือ เป็นยาที่ใช้ในการบรรเทาอาการคันนะครับ เนื่องจากผดผื่นหรือลมพิษนั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูกันต่อนะครับ ยาใช้ภายนอกอีกตัวหนึ่งก็คือ ยารักษาหิดขี้ผึ้งกำมะถันนะครับ สรรพคุณของมันก็คือจะใช้ รักษาโรคหิดนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ อันนี้เด็กๆหลายคนคงจะเคยเห็นและคงจะเคยใช้นะครับ ก็คือยาล้างตานั่นเองนะครับ สรรพคุณก็คือใช้ล้างทำความสะอาด และบรรเทาอาการระคายเคืองตานะครับ แสบตาเนื่องจากฝุ่นละอองสิ่งสกปรกเข้าตานะครับ ต่อไปนะครับก็คือยาหยอดตาซัลฟาเซตามายนะครับซัลฟาเซตามายนะครับ สำหรับสรรพคุณก็คือใช้รักษาอาการตาแดง ตาอักเสบนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาดูกันที่ยาใช้ภายในกันบ้างนะครับ สำหรับยาใช้ภายในก็คือ ยาสำหรับใช้รับประทานเมื่อ มีอาการเจ็บป่วย จะมีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำ และอีกอย่างหนึ่งก็คือชนิดผงนั่นเองนะครับ มาดูกันเลยนะครับ อันที่หนึ่งครับยาใช้ภายในนะครับก็คือ ยาธาตุน้ำแดง สรรพคุณใช้บรรเทาอาการ ปวดท้องจุกเสียดแน่นท้องท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ อันที่สองครับ ยาแก้ไอตรา เสือดาวอ่าอาจจะมียาแก้ไอตราอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ สำหรับสรรพคุณก็คือใช้บรรเทาอาการไอ และช่วยขับเสมหะนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นยาที่ทุกๆบ้านนะครับควรจะมีไว้เป็นพื้นฐานนะครับหรือว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านนั่นเอง ก็คือยาพาราเซตามอลนะครับ ก็คือมีสรรพคุณ ใช้ลดไข้บรรเทาอาการปวดศีรษะนะครับ อ่านะครับต่อไป น้ำตาลเกลือแร่นะครับสรรพคุณใช้ละลาย น้ำดื่มนะครับใช้ละลายเพื่อ อ่าทดแทนการสูญเสียน้ำเนื่องจาก อาการของท้องเสียนะครับ จะใช้ภายในอีกตัวหนึ่งก็คือยาระบายมะขามแขก นะครับอาจจะเป็นยาระบายแบบอื่นก็ได้นะครับ ก็มีสรรพคุณคือช่วยระบายเมื่อ มีอาการของท้องผูกนั่นเองนะครับ ยาใช้ภายในอีกตัวหนึ่งก็คือ ยาน้ำลดกรด อลูมินาแมกนีเซียมนะครับอ่าอลูมินาแมกนีเซียม นะครับใช้บรรเทาอาการปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อเนื่องจากมีกรดในกระเพาะอาหารมากนะครับ หรือมีแผลในกระเพาะอาหารนะครับ มาดูกันที่คำแนะนำในการใช้ ยาสามัญประจำบ้านนะครับ ข้อแรกเลยครับบอกพ่อแม่ผู้ปกครองให้หยิบยาให้รับประทานเมื่อมีอาการเจ็บป่วย ไม่หยิบยารับประทานเองนะครับข้อที่สองครับรับประทานยาหรือใช้ยาตามที่ฉลากยาเขากำหนดนะครับข้อที่สาม ใช้ยาสามัญประจำบ้านเมื่อมีความจำเป็น หรือเมื่อเกิดอาการเจ็บป่วยเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ยาสามัญประจำบ้านนะครับ บ้านของเด็กๆบ้านไหนมีบ้างนะครับเด็กๆก็ ดูนะครับศึกษาดูนะครับว่ายาแต่ละชนิดใช้บรรเทาอาการของโรคอะไรนะครับและที่สำคัญเด็กๆต้องดู วิธีการใช้วันเดือนปีผลิตด้วยนะครับ สำหรับการรู้จักชื่อสรรพคุณของยานะครับและใช้ยาตามคำแนะนำ จะช่วยบรรเทาหรือ ทำให้หาย จากการเจ็บป่วยได้นั่นเองนะครับ นะครับสำหรับวันนี้ครูปาล์มก็จบบทเรียนเพียงแค่นี้นะครับ ให้เด็กไปศึกษาดูนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับครูปาล์มก็จะมีแบบทดสอบให้เด็กได้ ทำกันอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ